อันนี้เนื้ออะไรครับเบบ
เนื้อราคาประมาณสองแสนนะครับ
แต่เนื้อแล้วของอะไรครับตัวอะไร
ของตัวประหลาดนะครับ
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรไม่รู้ผมลืมแล้ว
ชื่อประหลาด ส่วนไหนของมันครับ
ส่วนนี้นี่ครับส่วนเลือดน่าจะเลือดนะครับเลือดแข็งนะครับเออ
ตกอยู่ชิ้นละประมาณเท่าไหร่
สองแสนครับ
แล้วทำอะไรกินได้
เอาไปผัดกินไงครับ
แล้วมันมีประโยชน์ยังไง
มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ
แล้วมันอร่อยยังไง
มันก็อร่อยครับเออ
แล้วคุณจะซื้อไปไหม
ซื้อสิ
ทำไมอ่ะ
พวกกูให้ซื้อ
แล้วคุณมีตังค์อ่ะ
มีดิ
เท่าไหร่
มีสองบาท มาผมจะพาไปดูอาหารทะเลกันต่อนะนี่ นี่คือปลาตัวละ ตัวละประมาณเท่าไหร่นะ
แสนเก้า
แสนเก้าเออครับแสนเก้า
ราคาบอกอยู่
ก็บอกอยู่ครับแสนเก้า มันเป็นปลาน้ำลึกนะครับผมต้องใช้เวลาประมาณสองปีในการดำขึ้นมา กว่ามันถึงแพงครับ
กุ้งกุ้งกุ้งรีวิวหน่อย
มีก็กุ้ง
เดี๋ยวเอาให้หมดเลย
ที่เดียวเลยครับก็ดำไปประมาณสองปีเหมือนกัน
จากมหาสมุทรไหนครับ
มาทั้งหมดแปซิฟิก
แอตแลนติก
เออแอตแลนติกก็ได้แปซิฟิกก็ได้ผมไปสองที่เลย
แอตแลนติกก็ได้ เอออันนู้นตัวอะไรครับอันนู้นตัวอะไร
นี่ ผมเกือบตายเพราะตัวนี้นะครับ
ทำไมครับ
ผมต้องสู้กับมันเพื่อเอาเนื้อมันมา
คุณสู้กับมันยังไงครับ
ผมก็ไปต่อยมันนะครับ
แล้วคุณไม่เจ็บมือเหรอครับ
ไม่เจ็บหรอก
ทำไมวะ
ชิวๆเนี่ยต่อย
ต่อยไม่โดน
ต่อยไม่โดนเออ
ควาย คนอื่นจับมา
ผมก็โดนโดนพ่นหมึกใส่เลย
แล้วอันนั้นดุนๆหนึ่งนั่นคืออะไรครับ
โอ้ว่าแล้วทำไมหน้าแก่
แน่นอนครับ
อันนู้นหมึกอะไรครับอันนู้นหมึก
นี่ตัวเดียวเลยครับผมไปฆ่ามา
ตัวเดียว มึงแน่ใจนะตัวเดียว
หมึกสายพันธุ์อะไรครับ
นี่สายพันธุ์หนวดครับอันนี้สายพันธุ์เนื้อ
เนื้ออะไรปลาหมึก
เออ
บ้าปะเนี่ย
ไอ้บ้าแล้ว
อันนู้นอร่อยป่ะ อันนู้นอร่อยป่ะ
อร่อยดีครับ
ชิมชิมให้ดูได้ชิมให้ดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หยิบขึ้นมาเลยเขาไม่ว่าหรอกแต่อย่ากิน
มันคงจะไม่ได้นะครับ
เอ้ยแซลมอนแซลมอน
นี่ครับแซลมอน
ไอปลาขาวเรียกว่าอะไรครับ
ตกอยู่ชิ้นละประมาณเท่าไหร่ครับ
เนี่ยครับตามราคาเลยครับหกแสนเก้านี่ก็
แสนเก้าอันนู้นเท่าไหร่แสนสาม
นี่ก็ ร้าน ใช่ใช่ครับเออ
แสน
ไออันนี้คือปลาอะไรครับขาว
ปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่
ๆปลาดริ
อันนี้อะไรครับ
แซลมอน
ปลาชมพู
อันนี้อะไรปลาทู
ปลาทู นี่ปลาปลาเจระเม็ด
ปลาตะเพียนปลาดุก
ปลาลูกผสมพันธุ์กัน
ชิมชิมให้ดูนะชิมให้ดูกันชิมชิมอ่าชิมชิม
ก็มันคงจะไม่ได้นะครับมัน
เอาไม่ได้
นี่ฮะนี่
ปลานี้มีประโยชน์ต่อร่างกายยังไง
มันสมองอะ
บำรุงสมองก็มา
สมอง แล้วคุณกินไหมครับ
ไม่กิน
ว่าแล้ว
มันก็แค่นี้แหละเนี่ยครับ
รีวิวผักรีวิวผัก
ปลาผัก
ไปต่อเลย
นี่คือไข่ของตัวประหลาด
จากตู้ปันสุก
ครับ ใช่ครับทำขายต่อ ขายต่อใช่แหละเขาแจกฟรีผมก็ขายแพงหน่อย
แล้วที่บ้านคุณมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ทำไมวะ
เอามาขายอย่างเดียว
เอามาขาย
ใจบุญใจบุญ
อันนี้อันนี้อะไรครับอันนี้อะไร
เออเป็นดุนเลยครับ
นี่ก็อะไรก็ไม่รู้
ลูกเท่าไหร่
ลูกสองล้าน
อร่อย
โอ้
อร่อยดิ
เคยกินอ่ะ
อร่อยครับเออเคยกิน
มันรสชาติ
รสชาติก็อย่างนั้นงั้นงั้น
งานเป็นยังไง
หวานหวาน
หวานยังไง
ไม่รู้หวานไงกูพูดพูดไปงั้นแหละ
น้ำตาล
รีวิวตะข่ายตะข่ายนะครับ
อันนี้จะขายแล้ว นี่คือต้นไม้กินคน ผมครอบไว้มันกลัวมันจะไปกัดผู้คน
ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรครับ
บรอกโคลี
บรอกโคลี นี่อะไรนี่อะไรเอฟเอฟไม่ได้ย้อนย้อน
อันไหนฮะอันไหนฮะ
นี่อะไรเนี่ย
นี่จะพันธุ์เดียวกับต้นไม้ที่คนครับ
กลายพันธุ์เหรอเนี่ย
กลายพันธุ์ครับ
ใหญ่กว่า
แต่อันนี้ตัวลูกมีตัวแต่ตัวแม่อร่อยครับ
และอร่อย รสชาติ
งั้นงั้นครับ
ไอ้เหี้ยมึงเคยกินไหมเนี่ย
ผมไม่เคยกินนะผมพูดไปงั้น
อันนี้คือก้อนๆอะไรครับพี่เอฟ
กินผักเลย
เอาเป็นว่าขายนั่นคือนี่ ลูกกระโปรง
ภาษาอังกฤษเรียกว่า อันทัสติก
Yes
เอ็นช
เฮ้ย
เทปกี่โมงแล้วเนี่ย
แอปเปิลเขียว
พี่ครับสับ ไปยัง
ขอชิมนี้จบกัน
แอปเปิลเขียวเรียกว่าอะไร
อันนี้คืออะไรครับ
สาลี่ฮะเอาง่ายๆเลย สาลี่
เคยกินไหม
ไม่เคยครับ
เพราะไม่มีตังค์
ใช่
ตอบง่ายๆ
นู่นนู่นนู่นส้มส้มส้ม
ส้มส้มอันนี้ส้ม
อันนี้เคยกินไหมครับ
ส้มไก่พันธุ์ครับ
เคยกินไหมครับ
ไม่เคยครับ
มันจะกลายพันธุ์ยังไงครับอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ผมไม่รู้ว่าผมพูดไปงั้นแหละครับ
เชื้อรามาดำ
เพื่อให้มันขายได้
อ๋อครับ ไปโซนผักต่อ
เอาว่า
ตรงชีสอะแล้วก็ไล่ชีสไปเลย
นี่คือครับ แอปเปิ้ล
ว้าว ต้องสั่งไว้ ครับผม
นี่ครับโซนผมเอง
อันอันนี้คือผักจากสวนใครมาครับ
สวนผมเองครับผมปลูกไว้นี่น้ำสลัดทำเองเนี่ยเอามาขายเอง
โอ้ สุดยอดครับไม่ธรรมดาแล้ว
ขั้นตอนวิธีการทำทำจากอะไรครับ
ทำจากน้ำ
น้ำอะไรอ่ะ
ก็น้ำเนี่ย
ผสมอะไรอ่ะ
ผสมกับอะไรไม่รู้
เอา เยอะจังเลย
จำไม่ได้ฮะ ผม
สูตรมันเยอะเหรอ
ผมแค่คนขาย
อันนี้อะไรฮะอันนี้อะไร
น้ำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอะไร เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งแกล้งกัน
งั้นเลยโอเค
มึงอย่าแกล้งผู้รู้กูมานี่เจ้าของ ซี พี สั่ง นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้ครับ
อร่อยไหม
ก็อร่อยสิครับ
ราคา
ราคาเนี่ยตามนี้นะครับ
รสชาติ